แนะนำร้านบริการเกี่ยวกับเกม FC Online มีทั้ง ไลน์ และเพจ บริการครบวงจร ทั้งบริการซื้อขายทีมพร้อมเล่น M ล้วน ปั๊ม M ดึงนักเตะขายยาก และอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจ แอดไลน์หรือสแกนบนหน้าจอได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FC Online นะครับผมวันนี้ผมเรามาอยู่กันในช่วง FC Online Preview นะครับผมนะก็เป็นช่วงที่เราจะ Preview นักเตะที่เซิร์ฟเกาหลีนะครับผมก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟไทย นะครับก็วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือน เก้า นะเซิร์ฟเกาหลีอัปเดตมาหลายๆอย่างนะแต่ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ก็อัปเดตอันแรกคือคลาสยี่สิบสี่ Energetic Player นะครับหรือคลาสยี่สิบสี่ อี พี เนาะทั้งหมด สองร้อยสิบ คนนะ ผู้เล่นที่มอบพลังงานให้กับทีมนะแบบความกระตือรือร้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มระบบขายฟรีทันทีเนาะอันนี้ก็ไปดูคร่าวๆมาแล้วนะเหมือนต้องมีตั๋วนะครับไม่รู้ว่าเป็นตั๋วแบบไหนนะถึงจะขายฟรีได้อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะลองลองดูมาแล้วยังไม่การันตีไม่ชัวร์ว่ามันเป็นยังไงเนาะประมาณนั้นนะครับ อย่างหนึ่งก็ boost full team นะครับสีเงินกับสีทองนะครับจากบวกสองเพิ่มเป็นบวกสามนะครับของเซิร์ฟเกาหลี นะครับแล้วก็เพิ่ม boost team color อีกสิบเอ็ด boost นะครับจำกัดเวลาด้วยน่าจะมีเห็นแบบคร่าวๆว่าเป็นกาลาติกอสซีซั่นสองอะไรอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นงั้นหรือเปล่านะครับผมนะเป็นภาษาเกาหลีด้วยก็ดูยากนิดนึง นะ ประมาณนี้นะคร่าวๆส่วน เอฟ พี สองร้อยเจ็ดสิบนะครับที่จะเพิ่มเกาหลียังไม่เพิ่มนะครับผม ประมาณนั้นโอเคเนาะก็ เดี๋ยวเราไปดูนักเตะปีใหม่กันก่อนครับยี่สิบสี่ อี พี นะครับผมเป็นยังไงไปดูกันปะอ่ะก่อนจะไปดู นักเตะนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนี่ยเห็นปะเกาหลี เอฟ พี ยังสองหกศูนย์อยู่นะยังไม่เพิ่มนะครับแต่ไม่แน่เซิร์ฟไทยอาจจะเพิ่มให้สักสองหกห้าอะไรประมาณนี้ต้องรอดูอีกทีนึงเนาะ โอเคดูนักเตะกันปะโอเคครับผมก็ตอนนี้มาอยู่ในหน้าตลาดนะ search ไปครับนักเตะยี่สิบสี่ อี พี แปลว่านักเตะยี่สิบสี่ตอนแห่แห่เป็นไงล่ะคิดได้คิดมุกได้ <laughs> นะครับอ่ะตัวแรกเลยพลังสูงสุดหนึ่งร้อยสิบหกนะบวกหนึ่งบูโน่ ฟร์นันเดสนะครับ เออก็แปลกใจนะพลังเยอะเลยนะครับบูโน่ก็พลังแฝงครบอยู่แล้วประมาณนี้นะ บวกห้า ร้อยยี่สิบสองนะบูโน่ยิงไกลอะไรต่างๆเหมือนเดิมอยู่แล้วคล้ายๆกันหลายๆปีเนาะแต่ปีนี้น่าจะอัปเกรดขึ้นนะครับบูโน่ ฟร์นันเดส นะครับกลางลูก ซี เอ็ม เล่นปีกเล่นได้หมดเลยนะบรูโน่นะครับผมตัวแรก ตัวต่อมาครับบูโน่เหมือนกันบูโน่กิมาไรส์นะครับผม ก็นิวคาสเซิลมีนักเตะให้เล่นหลายตัวเลยนะ นะครับกิมาไรส์ก็พลังปีนี้ก็น่าเล่นเลย จริง เอ็ม ดี แอล มันก็มีนะกิมาไรส์ปีนี้ก็มีอีกนะครับมีหลายปีเหมือนกันนะบูโน่กิมาไรส์นะครับก็เป็นตัวกลางรับตัวแบบทำเกมเนาะแล้วก็ยิงไกลพอได้แล้วกันเนาะเน้นจ่ายบอลมากกว่านะบูโน่กิมาไรส์นะครับ ต่อมาปีกซ้ายครับผมคุยชาควาวาลัสเคเลีย <laughs> นะครับ ออสเตรเลียก็สองเท้าเหมือนเดิมพลังแฝงยิงไกลหายไปเนาะมันไม่มีเลี้ยงเร็วทีนะมีแต่ประมาณนี้เหมือนเดิมอยู่แล้วนะคุยชานะครับก็คล้ายกันทุกปีนะครับ ซี เอฟ อันนี้เป็นโรดิโก้ครับปีนี้พลังโหดเลยนะครับแต่พลังแฝงก็คล้ายเดิมเนาะเลี้ยงผ่าน flair แล้วก็ปั่นเหมือนเดิมนะครับโรดิโก้ ก็เล่นเป็น ซี เอฟ จริงก็ปีกได้อยู่แล้วนะครับกลางลุกปีกเหมือนเดิมอยู่แล้วนะโรดิโก้นะครับ แอล ดับเบิลยู ตัวนี้ครับเอเบเรชิเอเซ่นะครับ ก็ฟอร์มดีมากนะกับคริสตัลพาเลซเนาะก็มีปีนี้มานะเรื่องความเร็วเรื่องจบดีนะครับยิงไกลดีพลังแฝงครบนะเอเซ่ ฟูพาเลซฟูอังกฤษน่าเล่นนะครับอนาคตอาจจะได้ย้ายไปทีมใหญ่เนาะเพราะเล่นดีมากนะครับเอเบเรชิเอเซ่ กองหน้าอเล็กซานเดอร์อิซักน่าเล่นมากนะ พลังดูดีกว่า อี เอ็ดบวกแปดด้วยนะครับสองเท้าเนี่ยพลังแฝงก็ดีนะฟูนิวคาสเซิลน่าเล่นนะจริงๆ นะครับพลังเนี่ยติด boost เวลตันใช่ไหม ก็จะร้อยสามสิบอนาคตไม่รู้ว่า boost จากเนี่ยจากห้าเป็นหกหรือเปล่านะที่เราหมายถึงกันนี่คือ boost สีเงินนะจากบวกห้าเงี้ยที่เรา full team อะไรเงี้ยใช่ไหมมันจะได้บวกห้าใช่ไหม อันนี้ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นบวกหกหรือเปล่าในอนาคตอันนี้ต้องลองดูนะเซิร์ฟไทยอะไรเงี้ยถ้าเป็นบวกหกนี้จะดีมากเลยนะครับ แต่นี้เราคิดคิดเป็นปัจจุบันไปก่อนคือบวกห้าไปก่อนเนาะ ก็เนี่ยพลังอีซักก็ถือว่าน่าเล่นนะฟูนิวคาสเซิลนะครับมีดอร์ทมุนด์ด้วยปะคุ้นๆอยู่นะสองเท้าน่าเล่นมากนะครับอีซัก นะครับ ซี ดี เอ็ม ตรงนี้โจโชคิมมิดนะครับพลังแฝงดีนะ swerve playmaker ยิงไกล long pass ปั่นครบเลย คิมมิดก็ตัวทำเกมยิงไกลได้อยู่แล้วนะ กลางรับกับแบ็คเล่นได้เหมือนเดิมนะครับโจโชคิมมิดปีกตัวนี้ครับนิโก้วิลเลียมนะครับปียูโรก็มีปีนี้ก็มานะครับผมพลังก็ประมาณนี้เหมือนกับปียูโรเลยนะแต่น่าจะโหดกว่าปะอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่น่าเล่นนะครับ ข่าวจะย้ายไปบาร์ซ่าไม่ได้ย้ายเนาะซ้ายนิโก้ขวายามาโอ้โหโคตรโหดนะครับแต่ไม่น่าจะยังไม่ได้ย้ายนะครับ ปีกซ้ายครับแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยนิวคาสเซิลเห็นว่าตัวน่าเล่นนะ กอร์ดอนก็ขวาห้าซ้ายสามแต่ไม่เป็นไรนะครับฟูลนิวคาสเซิลน่าเล่นอยู่แล้วเลี้ยงเร็ว เลี้ยงผ่านปั่นนะครับครบความเร็วเยอะนะ อุ้ยน่าสนใจเลยแอนโทนีกอร์ดอนปีกก็ แอล เอ็ม แอล ดับเบิลยู ถ้าเท่ากัน นะฟูลนิวคาสเซิลน่าเล่นนะอีซักกอร์ดอนน่าเล่นจัดนะครับ ซี เอฟ ตรงนี้คายฮาเวตนะครับผม header กับปอดนะครับพลังก็ ความเร็วร้อยยี่จบร้อยยี่เนาะก็ กองหน้า ซี เอฟ stat ร้อยยี่นะครับเล่นหน้าเล่นหน้าต่ำกลางลุกร้อยสิบเก้าประมาณนั้นนะครับคายฮาเวต อาร์ ดับเบิลยู เบร์นาโดซินวานะครับก็พลังประมาณนี้ซินวามันขวาสามอยู่แล้วเนาะไม่ค่อยมีใครเล่นกันถ้าไม่ใช่ฟูลซิตี้เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะมันบางด้วยนะครับประมาณนั้นกลางลุกตรงนี้ครับยูเลนบลันต์นะครับเฮ้ยพลังน่าเล่นนะบลันต์ดอทมุนนะครับพลังแฝงประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ ไม่มียิงไกลนะครับได้สองเท้าเหมือนเดิมก็ดูน่าเล่นดีนะดอทมุนปีกได้กลางลุกได้นะครับบลันต์ ไอตัวเนี้ยตัวเลเวอร์แต่ลืมชื่อนะแต่ตัวเนี้ยพลังน่าเล่นเลยยิงไกล playmaker เลี้ยงผ่าน ตัวนี้มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้เหมือนกัน นะแต่พลังน่าเล่นอยู่ความเร็วก็กลางๆแต่เน้นยิงเน้นจ่ายได้อยู่นะครับ ค่าพลังโอเคอยู่อยู่เร็วเส้นนะแต่ลืมชื่อจริงใครรู้คอมเมนต์หน่อย <laughs> ซี เอ็ม เลออนกอเลสกานะครับอุ้ยกอเลสกาหายไปนานนะครับเพิ่งมามีปีนี้มี header แล้วก็เรื่องการยิงก็ยังดีเหมือนเดิมเนาะ ร้อยยี่สิบ ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม กลางรุกเล่นได้หมดเลย stat นะครับไม่ได้ต่างกันมากเลยลดแค่หนึ่งเองนะครับกอเลสกา ซี เอฟ ตรงนี้เดเคเตเลเยอร์อะไรนะเดเคเตเลอะไรนั่นนะตัวนี้นะที่อยู่อ่าอาตาลันตาใช่ใช่ใช่ตัวนี้หน้าต่ำ กองหน้าหน้าต่ำได้โอ้มันตัวใหญ่ไงร้อยเก้าสิบสองเล่นกองหน้าได้เลยตัวเนี้ย มันเป็นเหมือนเป็นปีกมาก่อนปะ อืมแล้วก็มาเล่นกองเล่นหน้าต่ำช่วงเนี้ยกองหน้าก็ stat ได้อยู่มี playmaker มีเลี้ยงผ่าน โอ้ห้าก็ความเร็วไม่เยอะแต่อ่าค่าจบอะไรดีอยู่นะครับเดเคเตแล ประมาณนั้นปะ ซ้ายห้าขวาสี่นะครับผมประมาณนั้น โมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับฟูลเวสต์แฮมอุ้ยพลังน่าเล่นนะเนี่ยซ้ายห้าขวาสี่จริงๆจะขวาสามนะ เลี้ยงผ่านเลี้ยงเร็วยิงไกลนะครับตัวนี้ซื้อเอามาแทนแอนโทนีได้ปะคูดุสอะดูน่าเล่นเหมือนกันนะ นะครับ เออแมนยูซื้อมาดิตัวนี้ดูน่าเล่นกว่าจิ๊ดจ้ากว่าอีกนะครับความเร็วดียิงได้ด้วยนะโมเนโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับ ซี เอ็ม คอนนอร์กาลาเกอร์อู้พลังโคตรดีเลยย้ายไป อ่าแอตแอนมาดริดนะครับดูพลังแฝง เลี้ยงผ่านปอด playmaker ยิงไกลปั่นงู โอ้ครบเลย นะครับ ซี เอ็ม ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม เล่นได้หมดเลยนะครับคอนนอร์กาลาเกอร์พลังน่าเล่นมาก บวกห้าฟูลแอนมาดริดฟูลเชลซีเก่าโอ้ได้เรื่องนะเนี่ยดูพลังแฝงมันครบจัดเลยอะนะครับโอ้น่าเล่นน่าเล่นขวาสามซ้ายสามไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะพลังแฝงขนาดนี้นะครับ เอาเรื่องว่ะคอนนอร์กาลาเกอร์ น่าเล่นน่าเล่นฟูลเชลซีก็น่าซื้อไปเล่นนะประมาณนั้นนะครับคริสเตียนโรเมโรนะครับมีปอดมี header มีเข้าปะทะนะครับสเปอร์ ความเร็วพอได้อยู่แล้วก็เข้าบอลแน่นอยู่แล้วนะโรเมโรนะครับ อันนี้กลางรับบาเยิร์นเนาะเจ้าบาลินยานะเออฟูลแลมย้ายไปบาเยิร์นนะครับก็มี header มี playmaker มีปั่นด้วยนะครับ เออก็พลังน่าเล่นอยู่นะ ยิงไกลได้แต่เออไม่มีแทนที่จะเป็นยิงไกลไม่ใช่นะเป็นปั่นแทนเนาะเจ้าบาลินยานะฟูลบาเยิร์นเออน่าสนใจน่าสนใจนะครับกองหน้าสเปอร์ครับโดมินิกโซลันเก้นะครับโซลันกี้เนาะจริงมีปี hard work อยู่แล้วนะครับแต่ปีนี้ก็ มี header มีเรื่องเร็วน่าจะเหมือนกันปะไม่รู้เหมือนกันเนาะโซลันกี้ก็ตัวใหญ่มีความเร็วจบดีนะครับน่าสนใจฟูลสเปอร์นะครับผม อันนี้มิเกลเมริโนนะครับอาร์เซนอลนะครับตอนนี้เจ็บอยู่เนาะเป็น ซี เอ็ม ซี เอ็ม แล้ว ซี ดี เอ็ม เล่นได้ด้วยนะ มีงูมี playmaker มี header มีเลี้ยงผ่านนะมิเกลเมริโนนะครับ รอดูฟอร์มนะรอหายเจ็บนะครับอาร์เซนอล พาสคาลกรอสนะครับผมอันนี้ดอร์ทมุนนะย้ายจากไบรตันไปดอร์ทมุนสองเท้าเหมือนเดิม Playmaker ยิงไกล long pass early cross ครบเลยนะ ก็เป็น ซี เอ็ม เนาะ ร้อยยี่สิบ ซี ดี เอ็ม ลดไปสามเลยนะครับ ก็ลดเยอะอยู่แต่ว่าก็พอเล่นได้นะพาสคาลกรอส มีเจ้ากันเซโร่ด้วยว่ะแต่ภาพยังไม่มีน่าจะเป็นเสื้อบาซ่าปะเจ้าตอนนี้ย้ายไปไหนแล้วเนี่ยอยู่บาซ่าเหมือนเดิมปะจำไม่ได้ พลังแฝงประมาณนี้เนาะเจ้าคันเซโร่นะครับกองหน้าตัวแบกเชลซีนะปัจจุบันนะครับนิโคลัสแจ็คสันนะครับผม <laughs> นะก็ถือว่า พลังน่าเล่นนะครับแต่ขวาห้าซ้ายสามเนาะมีเลี้ยงเร็วนะครับช่วงนี้เป็นนิวด็อกบาร์นะตอนนี้ฟอร์มกำลังโหดนะแจ็คสัน นะครับพลังน่าเล่นอยู่นะ <laughs> สำหรับฟูเชลซีนะครับเสื้อเท่ด้วยนะไอ้ตัวนี้ใครก็ไม่รู้นะ ยูเครนใครไม่รู้แต่พลังดีมากเลยสองเท้า นะครับ playmaker เลี้ยงผ่าน flair นะครับใครก็ไม่รู้ปีกขวาปีกซ้ายใครก็ไม่รู้นะ พลังดีอ่ะแต่ไม่รู้ชื่อนะครับตัวนี้ใครไม่รู้นะ พลังดีเลยนะยูเครนน่าเล่นอยู่นะสองเท้านะครับ อ่ะเลออนไบลี่นะครับเลออนไบลี่เนาะอันนี้แอสตันวิลล่าเออรอปีโหดมานานแล้วตอนนี้มีแล้วนะครับ เลออนไบลี่ซ้ายห้าขวาสี่ นะเลี้ยงผ่านเลี้ยงเร็ว flair นะตัวนี้สายพลิ้วอยู่แล้วปีกปีกของไอ้นี่แอสตันวิลล่านะครับ เออเลออนไบลี่น่าเล่นน่าเล่นเวสต์แฮมนะครับย้ายดอร์ทมุนด์มาเวสต์แฮมนะนิคลาสฟูคุกนะครับผม header เนาะพลังแฝงสองเท้าเหมือนเดิมนะ ฟูคุกก็เป็นตัวจบเนาะ แต่ก็ได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างนะฟูคุกซื้อมาไม่ค่อยได้ลงงงเหมือนกันนะ <laughs> โหดขนาดนี้ อ่านนี่เลยครับที่ทุกคนรอคอยกันนะแฟนบาซ่ารอคอยมาเนิ่นนาน นะครับลามินยามาลปีท็อปมาแล้วนะครับจากปีไลท์ที่เข้ามาตอนนี้มาแล้วครับผมปียี่สิบสี่ อี พี นะ สูงร้อยแปดสิบหนักหกสิบห้ารูปร่างอะไรไม่รู้นะน่าจะเป็นผอมปะ ซ้ายห้าขวาสามนะครับ เลี้ยงผ่าน playmaker flair นะครับ speed ต้นร้อยยี่สิบห้าโอ้โห ฟูบาซ่าดูดิ boost เต็ม อุ้ยเอาเรื่อง speed ต้นดีมีความคล่องโอ้เอาว่ะ ลามินยามาปีกสองข้าง stat เท่ากันเลยนะครับ ร้อยยี่สิบแปดเหมือนกัน เฮ้ย ยามาน่าเล่นแต่ตีนบอดนิดนึงแต่ว่าฟูบาซ่าหากันน่าจะไม่มีปัญหาอยู่แล้วตัวนี้น่าจะราคาบั๊ก <laughs> ประมาณนั้นนะครับ อ่าแบ็คขวาสเปอร์ครับเปโดปอโรนะครับ ก็เลี้ยงเร็ว early cross เหมือนเดิมแต่ว่าพลังยิงมันเยอะขึ้นนะพลังยิงร้อยยี่เลยนะปอโรนะเน้นยิงบ่อยไงก็เลยได้พลังยิงเยอะนะครับปอโรอ่าลิเวอร์พูลก็มาครับหลุยดีอาร์ตนะครับมีเลี้ยงเร็วนะปีนี้ปีหรือปีอื่นมียังวะไม่รู้แต่น่าจะปีนี้ปีแรกปะเลี้ยงเร็วนะครับหลุยดีอาร์ตช่วงนี้ฟอร์มกำลังโหดด้วย ความเร็ว speed ต้นเยอะนะครับจบดีด้วยนะช่วงนี้ ผมจัดเลยหลุยดีอาร์ตจากปีก่อนๆนะครับ มาเทอุสคุนย่าอันนี้เหมือนมีปี เอ็ม ดี แอล แล้วปะเออเพิ่งมามีปีนี้อีกปีหนึ่งนะครับมาเทอุสคุนย่าพอไม่มีก็ไม่มีเลยนะพอมีก็มารัวเลย นะครับฟูวูฟเนาะใครทำฟูแหวกฟูวูฟนี้ก็ไปเล่นกันได้นะพลังแฝงดีนะมาเทอุสคุนย่านะครับ อ่ามีเฟเดริโกเคียซ่าด้วยนะครับ ก็ถือว่าพลังแฝงประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ เลี้ยงเร็วเลี้ยงผ่านยิงไกลยิงปั่นครบอยู่แล้วนะครับเคียซ่าปียี่สิบสี่ อี พี น่าจะรอปรับเสื้อเป็นเสื้อริเวอร์ปะ ถ้าถ้าถ้านักเตะที่เป็นภาพอย่างนี้แปลว่ารอใส่ใส่ภาพไปเป็นเสื้อริเวอร์แน่นอนประมาณนั้นนะครับ อันเนี้ยกองหลังริเวอร์เว้ยฟานเดนเบิร์กเหรอไอตัวเนี้ยฮอลแลนด์ใช่ปะ เออกองหลังริเวอร์ไม่เคยเจอเหมือนกันนะ ไม่รู้ย้ายออกไปยังเนี่ยแต่เสื้อริเวอร์ด้วยนะ สวยด้วยนะครับ header กับเข้าปะทะ ตัวใหญ่มีความเร็วด้วยนะ น่าจะฟานเดนเบิร์กปะเออพลังน่าเล่นอยู่นะครับ ปีนี้ อันนี้กองหน้าพาเลตอะจองฟิลิปมาเตต้าไอตัวเนี้ยนะครับ มีปีตอนก่อนมันไม่มีปีโหดไงปีนี้มาแล้ว นะ full พาเลตฟอร์มดีไงช่วงเนี้ยมาเตต้าก็มีเลยปีท็อปนะครับ พลังก็พอได้เน้นจบสกอร์เนาะตัวใหญ่นะครับชองฟิลิปมาเตต้า อายูเว่ก็มีตัวนี้ด้วยนะครับโลกาเตลลี่นะ ปีนี้มียิงไกลว่ะ playmaker ยิงไกล long pass นะครับ ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม เล่นได้นะครับโลกาเตลลี่ ตัวจ่ายตัวยิงนะครับ ถือว่าน่าเล่นนะฟูยูเว่นะครับอาที่เหลือคร่าวๆก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนาะนักเตะก็เป็นแบบว่าตัวที่พลังน้อยๆ แล้วมาทำให้พลังโหดอะประมาณนั้นปีนี้เนาะ นะครับก็เนี่ยจอห์นแม็กกินก็เคยมีอุ้ยแม็กกินปีนี้ขวาสี่ว่ะ ทุกทีแม็กกินจะขวาสองขวาสามนะครับ อุ้ยพลังแฝงครบเลย เลี้ยงผ่าน playmaker ยิงไกล long pass ปั่นงูอุ้ยครบว่ะ แต่ดีตรงที่ขวามันสี่เนี่ยแหละจริงๆแม็กกินมันขวาสองขวาสามเองนะครับ เออฟูแอสตันวิลล่าก็น่าเล่นขึ้นนะ ปัจจุบันอะไรประมาณนี้นะครับ นะโดยรวมคร่าวๆเนาะประมาณนี้เนี่ยมันมีแต่ตัวใหม่ๆที่แบบว่า อันเนี้ยวอร์ดพราวส์นะครับ อะไรประมาณนั้นเนาะ ตัวเดิมมั่งตัวใหม่มั่งที่เราไม่รู้จักลอสบาร์กลี่อะไรเงี้ยมันก็มีมาเยอะเลย นะครับวอลเกอร์เนี่ยยังไม่ทำภาพเนี่ยอันนี้ใครไม่รู้ เอเดซอนอะไรนะเอสซอนอะไรนะปะที่อยู่อาตาลันต้าตัวนี้ปะเนี่ย ซี เอ็ม เนี่ยใช่ป่าวะน่าจะใช่ปะ ที่อยู่อาตาลันต้าปะ น่าจะใช่ปะแดนกลางอะพลังแฝงดีด้วยนะ ตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แล้วก็มีพวก เนี่ยหลาย ๆ ตัวนะที่พลังมัน drop ไว้มีพี่ตู้ด้วยนะครับ ประมาณเนี้ยหลาย ๆ ตัวเนาะ อันนี้ใครมั่งก็ไม่รู้นะครับดาริบลินอะไรพวกนี้ปาเลโค วิเซล ดาวินนูเนสก็มีนะ อืม นะครับ หลาย ๆ ตัว ก็มันจะมีมันมีเนี่ยไอจารัดเบดเวดด้วยนะไอตัวนี้เอเวอร์ตันดาวรุ่งเอเวอร์ตันโอ้สองเท้าด้วยว่ะตัวใหญ่ อืมตัวเนี้ยเหมือนจะย้ายมาแมนยูอยู่แล้วแต่ไม่ได้ย้ายนะครับ เอเวอร์ตัน เนี่ยหลาย ๆ ตัวเนาะตัวที่พลังไม่ได้โหดเนี่ยยูอันวิซ่าตัวนี้ เบนฟอร์ดเนี่ยที่หามาตั้งนานตรงนี้มีแล้ว เลี้ยงเร็วยิงไกลยิงปั่นหุ้ยครบเลยว่ะเข้าพลังดีเนี่ยฟูลเบนฟอร์ด ความเร็ว speed ต้นจบสกอร์ร้อยยี่อ่ะโอ้ยได้เรื่องอยู่นะ ยูอันวิซ่ากองหน้าปีกได้นิดหน่อย เออฟูลเบนฟอร์ดเนี่ยคือตัวที่มันแบบนั่นแหละ พลังมันไม่โหดแล้วมาทำให้พลังโหดอ่ะประมาณนั้นนะครับสำหรับนักเตะปีนี้เนาะนี่มีโอนาน่าด้วยโอนานาน่า พลังแฝงครบนะ สกัดบอลโยน sweep keeper ชกบอลนะเอาตี้เออของจริง <laughs> นะมีพวกจะมีพวกกานาโชฮอยลุนด้วยไหนวะพลังประมาณ ร้อยสิบ เขามีบอกว่าหน้านี้เหมือนจะไม่มี ต้องดู stat กองหน้าเนี่ยกานาโชฮอยลุน ประมาณ stat ร้อยสิบอะ ไหนวะ อ่าไม่เห็นมีวะเนี่ยเนี่ยแรดฟอร์ดมีด้วยอะร้อยเก้า แรดฟอร์ดมีเลี้ยงผ่านกับยิงไกลเลี้ยงเร็วไม่มีแล้วนะครับอันนี้ก็ถ้าเสียหน่อยเอาไปตีบวกแปดก็ได้นะ เข้ามาก็พลังตีบวกแปดร้อยยี่สิบสี่เลยนะพลังโหดเลยนะ ติด boost อะไรเงี้ยก็อุ้ย แต่ต้องตีเอานะ <laughs> นะครับพลังโหดอยู่แรดฟอร์ด ไหนวะกานาโชอยู่ไหนวะต้องหากานาโช มีกานาโชด้วยนะครับนี่คูลูเซฟกี้ก็มี ประมาณนี้เนาะ หลายๆตัวแต่พลังน้อยบ้างพลังเยอะบ้างนี่แบรนเดนจอห์นสันก็มีนะสเปอร์ก็หลายตัวเหมือนกันนะแบรนเดนจอห์นสัน เออน่าเล่นช่วงนี้กำลังลงตัวจริงอยู่ไง แล้วมีฮอยลุนอันนี้เอลังกาแอนโทนีเอลังกานะครับ นี่ลาดมุดฮอยลุนนี่ภาพโคตรเท่ พลังก็ประมาณร้อยสิบหกเนาะ อืมฮอยลุนอันนี้กานาโช กานาโชไม่มีเลี้ยงเร็วแล้ว พี เอ็น จี มีแต่ปีนี้ไม่มีเลี้ยงเร็วแล้วนะครับ โอ้ห้าพลังน้อยต้องบวกแปดอะกานาโชอ่ะประมาณนี้เนาะ ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับตัวก็คล้ายๆเดิม แล้วก็มีตัวใหม่ที่แบบว่าเราแบบพลังพลังน้อยๆอ่ะแล้วมาทำให้พลังโหดขึ้นคือปีนี้นะประมาณนั้นให้คนได้เล่นกันพลังปีไลท์เขาก็ไม่เล่นกันอยู่แล้วใช่ปะล่ะประมาณนั้นนะครับเนี่ยโดมินิกคาเวิร์ดเลวินก็มี นะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูระบบขายทันทีก่อนเนาะเออมันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูอ่ะเปิดการ์ดเห็นเหมือนบอกว่าจะต้องเปิดการ์ดแล้วก็จะไอ้นี่ ขายทันทีได้อ่ะเดี๋ยวลองมีการ์ดอยู่เดี๋ยวลองเปิดเลย ปุ๊บอ่ะเปิดการ์ดดูมันจะขายทันทีได้ไหมไปดูกัน เป็นยังไงระบบขายทันที โอ้ย แอล เอ็น ผู้ไฟ อังกฤษ เอส ที โอเว่นเนาะ อารันเชียร์เลอร์บวกห้าเชียร์แขก มันก็ยังไม่มีปุ่มอะไรนะอันนี้ก็เป็นกดเข้าทีมอันนี้ก็กดอันนี้เหมือนเดิมเนาะ อันนี้เหรอ อันนี้ก็ไปหน้าแลกเปลี่ยน เหมือนสมมติเนี่ยเราเปิดเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันจะมีกดขายแล้วกดขายไป เนี่ยมันจะมีระบบขายทันทีอยู่เนี่ยแต่ว่ามันมี detail อะไรไม่รู้เหมือนต้องมีตู่อะไรสักอย่างนะเนี่ย แต่ว่ามันขายไม่ได้มันเพิ่มมาสองช่องตรงนี้เห็นปะ แต่เรายังขายเลยไม่ได้นะเหมือนต้องมีการ์ดมีตั๋วอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยที่เขาบอก ถ้าขายเนี่ยขายธรรมดาตรงนี้ได้แต่ราคาแต่ถ้าจะขายคือเหมือนจะต้องได้ราคาที่ลดลงปะ เออเจ็ดเจ็ด ลดลงไปหน่อยแต่ว่าขายได้เลยแต่ว่าเหมือนจะต้องมีตั๋วปะ ขายทันที ประมาณนั้นนะครับ ขายฟรีอะไรสักอย่างขายทันทีนี่แหละ เนาะเปิดมามันจะมีเวลาอยู่ ว่าประมาณไหนเพราะว่าเราอย่างสมมติเนี่ยตัวที่ผมมีในทีมอยู่แล้วอ่ะตัวนี้มีนานแล้วใช่ไหมกดขายช่องหลังเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเห็นปะมันจะขึ้นแค่ช่องนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันเนี่ยมันมันแดงๆเนี่ยเหมือนจะบอกว่า อ่าแบบต้องมีตั๋วในการใช้ระบบขายเนี่ยนะ ประมาณนั้นนะครับมันจะไม่สามารถได้เลย แต่ถ้าเปิดมาใหม่ๆอย่างเงี้ย ก็จะมีช่องนี้เพิ่มขึ้นมาอ่ะประมาณเนี้ย ลองแปลกันดูนะเข้าใจไงก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะนี่ผมไม่ชัวร์เหมือนกันเหมือนต้องมีตั๋วปะ สองช่องเนี้ยอ่ะลองแปลดูเนาะ ประมาณนั้นครับระบบใหม่ ระบบขายทันที นะครับ แล้วก็เรื่องเปลี่ยนรูปรูปภาพการ์ดก็ยังไม่มีเปลี่ยนปะเดี๋ยวลองไปดู Locker Room สิ รูปภาพการ์ดมีเปลี่ยนยังต้องไปดูล็อกเกอร์อ่ะ ใช่ป่าวะยังปะ แถบขวาได้ยังไม่ขึ้นน่าจะยังปะ มีดีใจยังครับเปลี่ยนรูปภาพการ์ดน่าจะยังไม่มาครับ ประมาณ เอฟ พี ก็ยังไม่มาเปลี่ยนภาพการ์ดก็ยังไม่มาเนาะประมาณนั้น อ่ะคร่าวๆนะครับสำหรับ patch นี้เนาะ ก็มีนักเตะใหม่นะครับ คลาสยี่สิบสี่ อี พี เนาะก็ตัวยาเมามาแล้วคนที่เราต้องการตัวที่เรา หากันมานานลามินยาเมา stat ร้อยสิบสาม หากันให้ควักนะครับตัวนี้ไหนวะ อาร์ ดับเบิลยู นะตัวนี้เนาะหากันแฟนบาซ่านะก็มาแล้วนะครับเหลือคอบบี้ไมนูเนี่ยแหละยังไม่มานะครับคราวนี้ก็ยังไม่มีเนาะอาจจะรอแบบใกล้ๆคือยี่สิบสี่ เอ็น จี ประมาณนั้น นะครับน่าจะมีนะคอบบี้ไมนูนะครับผม โอเคเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบใจการ preview นักเตะเซิร์ฟเกาหลีแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันคลิป preview คลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ
Upside down.